ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำ
หอมจันทร์
ร้านส้มตำหอมจันทร์นะคะ ที่อิมเป็นร้านเก่าแก่แบบกี่สิบปี เป็นสิบสิบปีเนาะ เป็นสิบสิบปีค่ะ ก็มากับน้องสาว อ่ะแอม say hello หน่อย <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเมนูอาหารอร่อยมาก อร่อยแบบหากินยากอ่ะ นี่เลย นี่นี่นี่ นี่ อันนี้เรียกว่าไก่อะไรนะแอม
ไก่นาทอดเกลือ
ไก่นาทอดเกลือ สูตรหอมจันทร์ใช่ไหม
อืมใช่ ข้าวผัดแหนม
อร่อย ข้าวผัดแหนม อันนี้อะไรนะ
ต้มต้มกระดูกหมูอ่อนแล้วก็เอ็น
อืม
วันนี้โคตรเงียบเลย
อืม
ได้ซื้อพระ
นี่มีคนได้แล้วก็เด็ดเด็ด
อันนี้อันเด็ด
ร้อยเดียววันนี้หมดเงินไป
น่ากินมาก อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มาก
คนนี้พามาพิสูจน์ คนนี้พามาพิสูจน์นะ ร้านเขาจะตกแต่งแบบว่าสไตล์แบบว่าดั้งเดิมอ่ะเออก็จะมีลูกค้าแบบเก่าแก่นะคะ เดิมๆที่เคยมาทานเนาะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูด้วย ส้มตำ
ปากเลยส้มตำ
ส้มตำเด็ด ชิม
ไม่ตาจะลืมน้ำตำแหลงนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะลืมน้ำตำแหลง
อือหือ อร่อยมาก เรา ใส่ได้โลก
พรุ่งนี้ไปงานบวชเจอ
แซ่บ
ไอ้บิวตี้
คือ นัว พูดได้คำเดียวว่านัว นัวแบบนัวมาก
ฝากความถึงบิวตี้นะ มีตุ๊กตาไม่ได้หยุดนะจะไปซะ
เอาปรุงมันก็ไม่เค็มไป รสชาติแบบพอดีอ่ะจะพูดยังไงอ่ะ
ผมมันเกสรตุ๊กตาเหนียวกัน
หอมปลาร้าปลาร้ามันไม่เหม็น
ยังไม่รู้ว่ามันมีผัวไปแล้วไม่ซีเรียสกับผัวหรือเปล่า
ใส่มะกอกตามแบบสูตรโบราณอ่ะ นะใหญ่แล้วนะ อร่อย อร่อยสุดๆ
ไปเถอะไปเอารถกระป๋องที่เป็ดเปล่าก็เก็บไว้ให้
ชิมมะเขือให้ดูมาก แล้วก็แวะมานะคะ เป็นร้านดั้งเดิมมันหายากแล้วเข้าตรงไหนนะ
ให้แล้วให้ไปทีมัน
อยู่นกอิมอะค่ะ ให้ถามคนรู้จักนะ
ให้บ่อย
อยู่ที่ห้างอิมพีเรียลนะคะแต่ว่ามันจะต้องออกมาจนซอกโซนข้างหน้าค่ะ
เดี๋ยวจะให้ตุ๊กตาเป็ดเดี๋ยวผัวมันจะว่า ผัวมันหรือเปล่า สมัยก่อน
มีร้านสวยๆเยอะๆได้มา
ตอนที่มันยังไม่ได้แต่งงานฉันเคยลองรูปหอมแก้มกันผัวมันเห็น
อยากแนะนำใครนะคะ
มันหึงอ่ะ
อยากกินแบบอาหารชาววังนะอร่อยมากเป็นส้มตำแบบชาววัง
มันเข้ามาให้ฉัน ให้ไอ้นั่นล็อกเฟซฉันเลย
ข้าวผัดแหนม อร่อยสุดๆอ่ะ แต่ไม่แพงด้วย ถูกด้วย ที่สำคัญคืออร่อยจริงๆอ่ะมันไก่ให้ดู
ถ้าฉันไปเที่ยวกับมันใช่ไหม2 วัน2 คืน มันเที่ยวเลย มันหึงมาก
เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น อ่ะ นี่นะ
จำหน้ามันได้
ที่ทุ่มทุนเต็มที่เนี่ย นี่ชิมให้ดูเลย คือเรามีใบเนี้ย ใบมะกรูด แบบมันพอดีอ่ะ
เขาได้แต่งนะก็ดีแล้ว ก็ดีกว่าพลาดผัวคนแรก
เนี่ยไม่น้องไม่ชวนกินเนี่ยไม่รู้จักเลยนะร้านนี้อยู่
มีลูกกันคนหนึ่ง
สมุทรปราการมา10 ปีอ่ะไม่เคยอยู่เลย
ตอนนี้ให้มันอยู่ยืดยาวซะ
จิ้มก็จะอร่อยแบบน้ำจิ้มเขาจะแบบไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ ระหว่างนี้น้องกำลังกินต้มแซ่บ
ฉันก็เป็นคนดีอ่ะ ไอ้ดิวนี่ดี
สมคำล่ำลือเขาบอกว่าอร่อยมากอร่อยแล้วจะลืมร้านที่เราชอบไปเลย
เป็นผู้หญิงที่ซื่อ
อร่อยครั้งต่อไปจะมากินอีก
เออ
อร่อย
ถ้าให้ฉันเลือกผู้หญิงแบบนี้ฉันเอา
มีอีกมีอย่างหนึ่งอะไรนะ
ที่ฉันเป็น
น้ำพริกหอมจันทร์
ไอ้ดิวฉัน
น้ำพริกหอมจันทร์เขาบอกเป็นน้ำพริกผัดอร่อยมากเดี๋ยวรอดู หมาจะร้องไห้แล้วนะกินไม่เหลือเนื้อเลย เดี๋ยวเราดู น้ำพริกกัน มาแล้วน้ำพริก โอ้ยเดี๋ยวยกรถมาให้ดูดีกว่านี่
หน้าคลอดอ่ะจะไม่อ้วน ถ้าคลอดเองอ่ะจะตัว
มา
ขอผักชีเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะ
จะพริกผัด
ผักชีเพิ่มอีกหน่อยนึง
ชิมให้ดู นี่ตอนเลย โอ้ร้อนๆเลยเนี่ยทานฉุยๆ
ไม่รู้อ่ะ ฉันก็เจอมันแค่2 วัน2 คืน3 วัน
อร่อยมาก
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
กรอบ
ทั้ง 24ชั่วโมงก็อยู่กัน
อันนี้อะไรนะคะข้างบนโรยอ่ะหอมใช่ปะ ข้างบนจะมีหอมเจียวอะค่ะกรอบๆแล้วก็รสชาติน้ำพริกที่แบบ
ฉันไปแค่ รู้จักสัมผัสมันแค่3 วัน 2 คืน
หวานหวาน อมเปรี้ยว
อยู่กันทั้งวัน
ขอตักเพิ่ม
ๆดูน้องให้ผักอะไร
อยู่กัน
เขาไม่ห่วงเลยนะ
พ่อแม่
นี่ดูร้านนี้บอกขอผักเพิ่ม
กลางวันเขาตื่นเช้าเขาไปขายของ
มาทานเลยค่ะอร่อยมากๆส้มตำ
เช้ากลางคืนก็
หอมจันทร์นะตรงอิมพีเรียลนะคะร้านเก่าแก่ค่ะใครอยากมากินรสชาติ original แล้วก็
ตื่นเช้าไปกินเบียร์กับข้าวกินกันคุยกันเจอยายเขาเสร็จปุ๊บ
ดีจริงๆเนี่ยต้องมานะจ๊ะ
ก็ไปเที่ยวกัน
โอเค ไปแล้ว bye อร่อยอร่อยชิมให้ดูอีกคำ อร่อยจริง
แต่ไอ้ดิวนี่ดีบอกให้ไอ้ดิวนี่
อร่อย bye
ไม่มี
แอม bye bye
ลูกเล่นไม่มีอะไรอะไรที่พูดตรงๆจะบอกให้คนคนนี้
bye.